สบายดีกับสวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วทุกคนซึ่งเรื่องราวมื้อนี้ทุกคนสาวเกดแก้วไปเห็นคลิปวิดีโอหนึ่งทุกคนจากฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนพากันรับชมอยู่ไสอยู่ลาวอยู่ใต้เนาะทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้โอ้โหทุกคนเนาะขอบอกเลยว่าอันนี้คือฝีมือของช่างไทยเนาะทุกคนเนาะที่ว่าเนาะพี่น้องนี่ก็คือฝีมือของช่างไทยนั่นเองทุกคนที่ว่าเพิ่นเอาอ่าชิ้นส่วนของเหล็กมาผลิตเป็นหุ่นยนต์อ่ามาเป็นแบบคล้ายๆหุ่นยนต์นั่นแหละทุกคนเนาะแล้วแบบอ่าเอาชิ้นส่วนของเหล็กไปผลิตเป็นทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนที่ว่าเป็นเหล็กเศษเนาะทุกคนเนาะเพิ่นบ่ทิ่มลาแม้ว่าเป็นเศษเหล็กที่เขาทิ่มแล้วทุกคนแต่ว่าช่างไทยเพิ่นได้เอามาประกอบเป็นชิ้นส่วนทุกคนสร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นเป็นมหาศาลเลยทุกคนซึ่งแบบอ่าจะเห็นเลยเนาะทุกคนความเก่งความสามารถของช่างไทยทุกคนสามารถสร้างรายได้แบบนี้ก็คือแบบอันเป็นช่างที่ระดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยอีกด้วยว่าดังไปไกลทั่วโลกเนาะทุกคนเนาะขนาดคนชาวต่างประเทศชาวอเมริกาทุกคนยังมาสั่งให้เพิ่นเฮ็ดชิ้นส่วนหรือว่าสั่งผลิตอ่าเครื่องหุ่นยนต์ต่างๆอะนะทุกคนเนาะช่างไทยเนาะทุกคนเนาะให้เห็นเป็นไดโนเสาร์ตัวบักใหญ่แบบนี้นะทุกคนซึ่งแบบอ่ะเห็นแล้วทุกคนโอ้โหซึ่งขอบอกเลยว่าจะเป็นที่ว่าโอ้โหเก่งสุดๆมากทุกคนแล้วก็ชิ้นส่วนอันอื่นต่างๆเนาะทุกคนป๊าดสาวลาวเห็นแล้วก็ซึ่งแบบโอ้โหจึ้งเลยทุกคนอึ้งบัดเดียวเลยทุกคนอันนี้คือฝีมือของช่างไทยทุกคนบ่ว่าแต่อิหยังทุกคนเมืองไทยคือแบบสุดยอดแฮงอะนะทุกคนเนาะเอาเรื่องราวจะเป็นจั่งใดทุกคนเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอไปพร้อม
ก่อนที่จะมีบ้านหุ่นเหล็กอ่ะพี่โรจน์ชีวิตเป็นไงบ้าง
เอ่อต้องย้อนไปประมาณสักยี่สิบห้าปีเลยครับผมทำงานที่มาบตาพุด
ครับ
เป็นวิศวกรแล้วก็ชอบพวกงานศิลปะ
ฮะ
แล้วก็ช่วงแรกก็ทำงานเล่นประมาณปีสี่สามงานสองห้าสี่สามก็ยี่สิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
มาทำงานแบบนี้เล่นที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆสะสมชิ้นงานมาเรื่อยจนวันหนึ่งก็พูดง่ายๆคือเอาไปขายแล้วมันมันก็ได้เงินมาพอๆกับเงินเดือนก็เลยลาออกแล้วก็เลยย้ายกลับมาอยู่อ่างทอง
อืม ครับ
พอกลับอ่างทองมาก็มาสร้างบ้านหุ่นเหล็กที่นี่แหละแต่ว่าเดิมแล้วไม่ได้ทำเป็นที่ท่องเที่ยว
ครับ
เราเอาบ้านเรามาทำเป็นที่ทำหุ่นเหล็ก
อ่ะ
ก็เลยเรียกว่าบ้านหุ่นเหล็ก
ผลงานชิ้นแรกพี่ที่พี่ทำเนี่ยมันคืออะไร
เดี๋ยววันนี้มีให้ดูครับก็แต่เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันแล้วกันดูดูสีก็รู้นะครับเนี่ย
อืม
คือตัวเนี้ยเมื่อก่อนเราทำเป็นนาฬิกาให้ลูกค้าตอนนั้นทำเป็นสิบสองราศี
ครับ
ก็ทำเป็นพวกชวดฉลูขาลเถาะอะไรเนี่ยนี่ก็ปีปีม้าอันนี้เป็นโทรศัพท์ก็สังเกตดูสีนะครับทุกอันจริงๆมันหมุนได้ครับนี่สนิมมันขึ้นจนแบบเน่าไปแล้วก็ฮัลโหล
อ่า อ๋อ
<laughs> ก็คืออันเนี้ยมีเรามีชิ้นงานลักษณะอย่างเงี้ยอยู่เยอะเลยที่เป็นงานต้นแบบเรา
ครับ
นี่เป็นจากการอันนี้อันนี้ เมื่อในอดีตขายดีมาก
ครับ
คือลูกค้าซื้อไปใส่พวกดอกไม้ดอกไม้ประดิษฐ์นะครับแล้วก็เป็นเป็นต่างประเทศสั่งไปขายในงานแฟร์แต่ไอตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็น
อ่าฮะ
basic ของการทำหุ่นในทุกวันนี้ด้วยนะเพราะว่าสังเกตดูนี้มันมี shape อยู่
ครับ
คือเวลาผมให้ช่างทำหุ่นที่มันเป็นกล้ามเนื้อผมก็จะเอาแจกันเป็นตัวเริ่มต้นเวลา train ช่างว่าหุ่นมดแขนมันก็คือแจกันสองอันต่อกัน
อือฮึอือฮึ
นั้นเวลาช่างมาใหม่ๆยุคแรกๆจะได้ทำแจกันถ้าเป็นช่างที่เขามาใหม่ๆอ่ะเขาเห็นหุ่นเขาก็กลัวแล้ว
แบบนี้ อ่ะ
แต่ถ้าบอกว่าทำแจกันสองอันมาต่อกันเขาจะความเครียดจะน้อยลงชิ้นแรกๆต้องบอกว่าเราเราไม่ได้ทำขาย
อ่ะ อ่ะ
ส่วนใหญ่เราก็จะทำตามความชอบเรานั้นทุกอันมันก็เหมือนกับเป็นเป็นความสนุกของเราความภูมิใจของเราแต่จริงทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับคือถ้าเป็นชิ้นใหม่แบบไม่เคยทำเลยไงก็สนุกครับ
อือฮึ อ่า
ก็ในใน shop ปัจจุบันที่ยังเจียๆกันเนี่ยก็จะมีงานที่แบบผมไม่ได้ขายก็มีนะครับ <laughs> คืออยากได้เองอะไรเงี้ยมันเหมือนก็มีความสุขทุกวัน
คนรอบๆตัวรอบๆข้างที่เห็นแบบเราเอาพวกเศษเหล็กเอามาทำแบบเนี้ยเขารู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าทำเล่นโอเคแต่ถ้าทำเป็นอาชีพไม่มีใครเห็นด้วยอยู่แล้วถ้ายุคแรกๆก็พยายามไม่ให้ใครรู้แล้วกันว่าเราทำแบบนี้เป็นอาชีพ
อ่ะ อ่า
โดยเฉพาะญาติที่แบบบางทีเขาจะโหเรียนมาตั้งเยอะอะไรเงี้ย
ทำไมมาทำอะไรเล่นๆอ่า
สุดท้ายมาทำอะไรอยู่เงี้ยเออแต่อย่างทุกวันนี้ถือว่าโอเคแล้วเพราะเขาเห็นแล้วว่ามันมันอยู่ได้แล้วกันแล้วก็
อือฮึ
มันก็ทำสร้างอาชีพให้กับคนรอบข้างได้กับคนในในละแวกใกล้เคียงอะไรเงี้ยก็ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเค
แล้วมันก็เหมือนแบบเป็นแลนด์มาร์กด้วย
คืออย่างพอมันทำไปเรื่อยๆต้องบอกว่างานแบบนี้ มันคืองาน handmade อันหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนทำ
ครับ
พอทำไปแล้วมาอยู่จังหวัดอ่างทองที่ไม่ได้มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะเหมือนจังหวัดอื่นอะไรกันเป็นเป็นเมืองเมืองรองด้วยนะครับก็ก็ทำให้คนคนเห็นมันมากขึ้นแล้วก็รู้จักมันมากขึ้นอันนี้วัตถุดิบมาวัตถุดิบ
อ่าฮะ ใช่ใช่ ครับ วัตถุดิบวัตถุดิบมา
มาจากนครปฐมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับก็จะมีร้านอย่างเงี้ยมาส่งเราหลายร้าน
อย่างนี้เขาขายแบบไหนอะ
เป็นกิโลครับเดี๋ยวให้ดูบิลเดี๋ยวให้ดูบิล
สี่หมื่นสี่
วันนั้นนั้นเหล็กไม่ได้ถูกนะครับเศษเหล็กผมจะซื้อเข้าอย่างเงี้ยอยู่หลายอย่าง
อือฮะ
แล้วก็มีอะไหล่รถยนต์
อือฮะ
อะไหล่พวกเครื่องสูบน้ำ
ครับ
แล้วก็อะไหล่พวกของ reject โรงงาน เหมือนที่เห็นในเนี้ยคือมาจากหลากหลายมากอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแล้วกันพอดีวันนี้มาเจอพอดีมูลค่ามันมันเพิ่มขึ้นได้จากที่เราเอาเอาไปรวมร่างกันนี่แหละ
อ่ะ
ตอนนี้มันกระจายมามันยังมันยังไม่แพงมาก
อ่ะ
เดี๋ยวพอมันรวมมันจะแพงขึ้น
มุมมองในการเลือกชิ้นงานอะไรต่างๆเนี่ยพี่มองยังไงบ้างเนี่ยผมมองไม่ออกเลยเนี่ยอันนี้คือถังน้ำมันใช่ไหม
อย่างที่ อย่างที่เรายืนอยู่นี่คือถังน้ำมันเอายกตัวอย่างนะครับถังน้ำมันเนี่ยผมจะดูว่ามันมีรูปร่างมันมี
ครับ
shape อยู่แล้ว
อ่ะ
เวลาเลือกก็คือผมจะดูว่าไอ้รูปร่างนั้นๆมันเป็น shape ที่ทำอะไรได้บ้าง
อย่างนี้ใช้เหรอ
อย่างนี้คือถ้ามองว่าถ้ามองแบบถอยออกมาก่อนนะครับมันคือไปทำพวกกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อสัตว์กล้ามเนื้อคนได้ครับ
อ่า
แต่ถ้าเป็นทรงแบบถ้าเป็นทรงอย่างนี้แล้วกันอันเนี้ยมันอาจจะทำเป็นพวกหุ่นยนต์ที่เป็นเครื่องจักรได้พวกหัวไหล่อะไรพวกนี้ได้
ครับ อ๋อหัวไหล่
คือเราดู shape เป็นหลักเลยครับแต่ถ้าเรามาทำเป็นพวกกล้ามเนื้อเป็นพวกผิวหนังเนี่ยมันทำพวกหุ่นตัวใหญ่ได้แล้วมันไม่หนักแต่จะไม่ได้นั่งเจาะนะครับนั่งเจาะอย่างเงี้ยจะนึกไม่ออก
อือฮึอือฮึ นึกไม่ออก
แต่พอเราเห็นมันแบบแวบหนึ่งที่เรานึกถึงอะไรนั้นน่ะถูกอ่ะอย่างอันเนี้ยครับนี่ใกล้ใกล้เลยอ่ะสมมติอย่างเนี้ย ได้นี้มาเนี่ยคือไม่รู้ว่าอะไรอ่ะแต่รู้ว่าถ้ามันเป็นทรงอย่างเงี้ยมันทำพวกงาน robot งานงานเป็นหุ่นยนต์สวย
อ่ะ
อาจจะใส่ ข้างๆเอว
อ่ะ
ข้อศอกอะไรเงี้ยได้
อุ้ย
สมมติผมเห็นแล้วแวบเนี่ยมันเหมือนหน้าเป็นหน้าอกอะไรเงี้ย
อ่ะ
จะใส่โชคอัพอะไรเงี้ยหน่อยมันก็จะเป็นหุ่นยนต์ละ <laughs> แต่นี่มันเกิดจากการทำบ่อยๆซ้ำๆนะครับแล้วก็เหมือนเราหมกมุ่นอยู่กับมัน
ไอ้พวกเนี้ย เขาไม่ใช้กัน เขาทิ้งเลย
คนทั่วไปไม่ใช้แล้วก็ไปขายเป็นมือสองยากเพราะว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์อย่างถังมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อ่ะ
น้อยคนที่จะเคยเปลี่ยนถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์
ครับ อือฮึครับ
นั้นเขาขายเป็นมือสองไม่ได้เขาต้องขายเป็นเศษเหล็กทิ้งแต่พอเราไปเจอเราก็เหมือนกับเหมือนเจอเหมือนเจอตังอะมาอย่างนี้ก็คือใช้ได้เลยพวกนี้มันไม่ไม่ได้เน่าเสียง่ายๆแล้วสีพวกนี้มันมีอยู่แล้วถังน้ำมันลูกหนึ่งจะมีขอบนิดเดียว
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
เดี๋ยวเราจะเอาขอบไปทำพวกขนสัตว์มันกลายเป็นว่าขายได้แพงด้วยเพราะว่าขอบเนี่ยกว่าจะได้สัตว์หนึ่งตัวใช้ถังน้ำมันเยอะมาก ถ้าพอมันมี story อย่างเงี้ยลูกค้าจะซื้อมัน
ที่เราเห็นแนวคิดและในการเลือก วัสดุเลือกอะไรแต่ละชิ้นจะไปทำอะไรกันตอนนี้อยากเห็นวิธีการทำแล้วพี่
ครับไม่ไม่ไกลครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี่เดี๋ยวเข้าไปชมด้วยกันเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ ทีมงานกำลังทำกันแบบ
ครับนี่ของจริงเลย
แน่นๆวิธีการทำงานแล้วเริ่มต้นมันต้องยังไงบ้างอะพี่
เริ่มจริงๆอ่ะเราเราต้องไปหาหาแบบก่อนว่าจะทำอะไรลูกค้าให้โจทย์เป็นรถคันนี้ เราก็รถคันนี้มันเป็นสเกลหนึ่งต่อสิบแปดมันจะได้ประมาณไซส์นี้ คือรถจริง
อย่างนี้เราต้องเอาต้องเข้าเรื่องคอมพิวเตอร์อะไรคำนวณอะไรไหม
อ๋อไม่ไม่ต้องครับคือเอาไม้บรรทัดวัดเลยครับสมมติล้อวัดได้สามเซน
อ่ะ อ่ะ
แล้วก็สิบแปดคูณก็ได้กี่เซนก็เท่านั้นแหละก็คือทำอย่างเงี้ยทีละชิ้น
คูณไป ทีละชิ้น
คุณนั้นคือทำแบบโครงโครงต้นแบบออกมาก่อน
อ่ะฮะ
แล้วค่อยทำคันที่สองมาเพื่อส่งลูกค้า
ไม่ได้ทำเสร็จไปเลยไม่ใช่ใช่ไหม
ถ้าข้อเสียของการทำเสร็จเลยคือพอทำอีกรอบนึงก็เหนื่อยเหมือนเดิมเลยครับ
อ๋อ
นั้นลูกค้าบางคนไม่เข้าใจทำไมคันแรกมันนานอย่างคันนี้น่าจะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนในการทำโครงต้นแบบนะ
อืม ครับ
แต่อย่างงานพองอย่างเงี้ยอาจจะอยู่เหลือแค่เดือนเดียว
โอ้ไวเลย
เพราะว่ามันมีให้ทาบเลยครับ
รู้แล้วจะทำอะไรบ้างเฮ้ยอันนี้มัน
ใช่
มันเป็นน็อตเหรอพี่
นี่ อันนี้เราทำเพื่อคือทำเลียนแบบน็อตตัวผู้ตัวเมียแล้วก็เราจะไปทำเป็นขาของเก้าอี้ยาวเป็นเฟอร์นิเจอร์ข้างในก็จะมีเกลียวนะครับใช้โซ่ทำนะครับนี่ยกอย่างนี้นึกว่าเบาหนักนะครับ
น็อต ขนาดนี้ไม่มีอยู่แล้วทีแรกนึกว่าเป็นชิ้นส่วนอะไรไม่ใช่
ไม่มีไม่มี มันอาจจะมีจริงก็ได้ครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยเห็นตัวใหญ่เท่านี้นะแต่ว่า
ใช่
อันนี้เราทำเพื่อเพื่อไปเป็นขาขาเก้าอี้ยาวเดี๋ยวมันจะมีเก้าอี้ที่เป็นรูปประแจมาวางบนนี้อีกทีแล้วก็นั่งนะครับด้านหลังนี่น้องเขากำลังทำทำโครงตัวนี้คือตัวเดียวกัน
อู้
ตัวเดียวกัน นะครับ ตัวนี้สังเกตดูครับใช้ใช้อะไรทำก็ที่เราเจอเมื่อกี้
อ่ะ
อันนี้คือถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์
ถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์เมื่อกี้ไงที่เราเจอ
ที่เราหยิบเล่นๆครับแล้วก็ อย่างตรงเท้านี่ก็คือถังแก๊สปิกนิกครับเนี่ยยังมีคำว่าอะไรแก๊สแก๊สอยู่นะ แล้วก็มีพวกช่วงล่างรถบ้างอันนี้ผ้าผ้าดิสเบรกอันนี้เป็นพวกมูเล่ครับมูเล่รถ
ทีมงานของพี่อ่ะ มีกี่คน
ตอนนี้น่าจะประมาณยี่สิบบวกลบ
จะควบคุมยังไงให้แบบไปในทิศทางที่พี่อยากได้
คือต้องบอกว่าเรามีช่างเอาว่าช่างช่างประกอบที่ที่ประกอบชำนาญแล้ว
ครับ อ่า
อาจจะประมาณสักสิบคน
ครับ
อีกสักสิบคนก็คือเป็นคนคนผู้ช่วยคือเขาไม่จำเป็นต้องทำเป็นทุกตัว
อืม
เขาอาจจะทำเป็นอยู่ สามสี่ โมเดลแต่แต่ชำนาญ
ครับ
เราก็จะจะใช้วิธีแยกช่างแบบนั้นเอาชิ้นส่วนที่เราเลือกสังเกตด้วยอย่างอย่างถังแก๊สเนี่ย
อ่ะ
ถังแก๊สคือของหาง่ายเสียเวลาเอาแบบตัวแรกและตัวหลังๆก็ มันก็ไปหาถังแก๊สมาได้อีกหรือถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์รุ่นเนี้ยจริงมันรุ่นอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ารุ่นนี้หาง่าย
อืม
ผมก็เอารุ่นนี้มาใช้
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งมันหมดอาจจะเปลี่ยนอีกรุ่นหนึ่งที่มันหาง่ายเหมือนกันก็มาใช้ช่างแต่ละคนเขาจะมีเหมือนเหมือนความประยุกต์ของเขาก็ไม่เหมือนกันอาชิ้นเนี่ยอันเนี้ยผมไม่ได้บอกเขาแน่ๆเขาแค่ดูว่ามันมายัดร่องแล้วสวย
อ่ะ อ่าอ่า อ่า
เขาก็หามาใส่หรือว่าอย่างผ้าเบรกเนี่ยหาแต่ละรอบไม่เท่ากันนะครับอยู่ที่ว่าเขาไปเลือกทรงมา
อ่า
อย่างพวกเฟืองอย่างเงี้ยไม่มีทางซ้ำครับแค่เป็นทรงที่ใส่ได้ก็ใช้ได้แล้วสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างหลักคือเราเราจะล็อกไว้แต่ว่าถ้าโครงสร้างรองอย่างพวก detail เล็กๆกระจุกกระจิกอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ล็อกและจริงมันก็เป็นเสน่ห์ของงานพวกนี้ครับพอไม่ล็อกคนทำก็ไม่เครียด ลูกค้าได้ไปก็รู้สึกดีเพราะมันมันมีชิ้นเดียว
มันเป็นตัวเดียว
ใช่
การสร้างหุ่นของพี่เนี่ย ไอ้หุ่นแบบไหนที่พี่คิดว่ามันทำยากที่สุด
จริงหุ่นที่ทำยากนะครับถ้าในใน shop จะรู้กันดีว่าหุ่นที่เป็นรูปคนนะครับรูปหน้าเหมือนการทำเป็นรูปร่างคนยากกว่า
อืม
robot ปั้นดินก็ยากแล้วเจอปั้นเหล็กนี่ยากกว่าครับ
อืม ตอนนี้ผมเห็นที่สะดุดตามากคือตัวนี้แหละพี่
เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์ยางนอกรถมอเตอร์ไซค์ทำเป็นไดโนเสาร์จริงๆตัวนี้ของลูกค้าครับกำลังทดลองประกอบสุดท้ายก่อนก่อนจะแพ็คสัปดาห์หน้าน่าจะเดินทางนะครับตัวนี้
ไปไหนครับ
อันนี้จะไปที่อเมริกาครับก็ไป
อเมริกาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ประกอบง่ายๆ
มันมีเดือยครับเป็นระบบเดือยสวมธรรมดา
เสียบ สวมเลย
แต่เห็นหัวมันอย่างเงี้ยเราเอาคนยกไม่ไหวนะครับหนัก
หนักมากใช่ไหม
คือนึกถึงยางมอเตอร์ไซค์
อ่ะฮะ
ประมาณสักสามสิบวงและสิบเส้นแล้วกันยกคนเดียวไม่ไหวหรอก
โอ้
แล้วมันมีโครงเหล็กข้างในด้วยมันก็เลยหนักทักษะการทำยางพวกนี้จะต่างกับการทำเหล็กการมาแปะมันนะคือต้องต้องมองกล้ามเนื้อให้ออก
อ่ะฮะ
มันก็จะเป็นความยากอีกแบบหนึ่งใช้สกรูเกลียวปล่อยยิงทับกับเหล็กข้างใน นั้นโครงสร้างข้างในก็ต้องเป็นโครงสร้างที่เป็นรูปร่างไดโนเสาร์อยู่แล้ว
อ๋อโคตรเท่อะตัวนี้
โอเค เอาไปจัดสวนดีครับพวกนี้เพราะเป็นยางรถ
อันนี้ทนไหมอยู่นานไหมอย่างเงี้ย
คือยางอะทนแต่ข้างในมีโครงสร้างเป็นเหล็กก็ต้องคุณก็ต้องคอย maintenance เหล็กอะคือต้องคอยซ่อมสีซ่อมอะไรที่แบบสีกันสนิม
อ่า
แต่ตัวยางจริงๆอะไปฝังดินยังไม่ผุเลย
สร้างนานไหมครับพี่
ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณสักเดือนกว่าๆแต่ว่าถ้าไม่เคยทำมาก่อนเลยอาจจะขึ้นโครงไม่ถูกเพราะโครงสังเกตดูจะมีสกรูเกลียวปล่อยยิง
อ่ะ นี่นี่นี่
นั่นหมายถึงว่าเราต้องมองกล้ามเนื้อออกแต่แรกเลยว่าตรงนี้ต้องป่องยังไงมันจะเป็นเหล็กแบนข้างใน
ครับ
และสกรูยิงทับงั้นถ้าเราบิดแบนผิดเหลี่ยมยิงไม่ได้ตัวนี้น้ำหนักถ้าทั้งตัวผมว่าน่าจะมาสักห้าหกร้อยโลเหมือนกันนะเพราะว่ายางจริงๆก็หนัก
ปกติใช้เป็นหุ่นเหล็ก แล้วนี่ยังไงถึงมาทำยางเงี้ย
งานยางเนี่ยจริงๆได้ออเดอร์ครั้งแรกย้อนไปสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะคือมีลูกค้าคนรัสเซียเขาเอารูปมาให้ดู
อ่า
เข้าใจว่าน่าจะมีคนทำเล่นไว้อะแล้วเราก็ถามว่าทำอย่างนี้ได้ไหมเราก็เลยลองทำแต่ทำชิ้นเล็กๆก่อนนะครับทำเป็นรูป
ครับ
หมาอะไรตัวเล็กอะ
อ่า
แล้วตอนหลังๆก็ค่อยๆขยับขยายจนเป็นเงี้ยตอนนี้ทำได้ทุกตัวครับถ้าเป็นสัตว์นะทำได้เลย
หาย
ส่งมาได้เลยทำชิ้นต่อชิ้นแล้วเป็น handmade จริงๆครับเพราะว่าไม่มีแม่พิมพ์แน่นอนเนี่ยดูแลเหมือนยางรถยนต์
อ่ะ
ยางรถยนต์ใช้ตัวอะไรทาก็ตัวเดียวกันแหละครับ
เห็นชิ้นงานแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานที่โด่งดังแบบในโลกออนไลน์กันบ้าง
ที่มีคนดูเยอะๆแล้วกันครับ
ใช่
ยังยังวางอยู่ที่นี่เดี๋ยวพาไปชม
ยังอยู่ใช่ไหม
ครับผม
ตัวนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด สิงโตตัวนี้ สิงโตเหล็กสวยมาก อลังการมาก
อันนี้เป็นน็อตอันนี้เป็นเหล็กแผ่นนะครับก็
เหล็กแผ่น
คือของพวกนี้เป็นของที่หาซื้อง่ายครับ
ครับ
น็อตนี่ก็มีทุกที่ทุกจังหวัดแน่นอน
อ่าฮะ
เหล็กแผ่นนี่ก็หาซื้อแล้วมาตัดเป็นขน
ครับ
แต่ความความยากมันคือเอาของง่ายๆมาทำเป็นงานยากๆนะครับ
สัดส่วนของสิงโตมันดูมันมองเห็นแบบกล้ามเนื้อ มีการลงสีเล็กๆ
ใช่ครับ
อะไรเงี้ย
อย่างอันนี้ถ้ามือลูบเนี่ยจะเป็นลอนๆนะครับเพราะมันมันเป็นลอนเหมือนกับซี่โครงเขาครับ
เป็นรอนเลย ใช่
เป็นแบบกล้ามตรงนี้แล้วอย่างตรงขานี่ก็มีกล้ามข้างในเนื่องจากข้างในมันกลวงเดี๋ยวจะเอาไฟ
แล้วดูดิ
แอล อี ดี ใส่เข้าไปข้างในแล้วกลางคืนเปิดแสงมันจะออกตามรูครับคือตรงหางเขาเนี่ยถอดหางออกได้นะครับแล้วเอาสายไฟยัด
อ่า อ๋อ นี่ไง
ไฟ
นี่ถัง
มันดึงออกได้จริงๆเราเดี๋ยวรอเราแพ็คเราจะดึงออกเดี๋ยวหลังจากถ่ายรายการเสร็จก็จะแพ็คแล้ว
ดึงออกได้ ไปไหน
ตัวนี้จะไปที่อเมริกาครับลาสเวกัส
อยากให้อยู่เมืองไทยมากเลย อยากให้คนเห็นนะ อยากให้คนแบบได้มาถ่ายรูปอะ อย่างผมอะหลังกล้องผมขึ้นไปขี่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตอนนี้
เมืองไทยจะมีอยู่ตัวนึงครับอยู่แถวบางนาไปตามหาอะไรกันอยู่เป็นออฟฟิศออฟฟิศหนึ่งก็อยู่ริมถนนเลยตัวนั้น
อ่ะ แต่เขาคงไม่ให้ขี่เหมือนที่นี่อะ
ใช่ใช่ตัวนั้นเขาจัดได้สวยเลยคืออาจจะเข้าไปใกล้ไม่ได้ขนาดนี้ด้วย
น็อตนี่ประมาณกี่ตัวครับ
ผมเคยลองคำนวณน่าจะสองหมื่นสามหมื่นตัว
สองหมื่น
แต่ทุกตัวอย่างที่บอกมันเชื่อมมือครับ
ตัวเนี้ยราคาเท่าไหร่ อยากรู้
บอกง่ายๆเลยกันว่าเป็นเป็นหลักหลักแสนแล้วกันแต่ว่า
หลักแสน
มันอยู่ที่ว่าอย่างลูกค้าคนนี้คือซื้อผมเยอะอะซื้อเยอะก็จะได้
อือฮึ
rate แบบ rate แบบซื้อเป็นคอนเทนเนอร์
อืม
แต่ถ้าใครอยากจะได้มันจริงๆก็ลองลองมาคุยดูก็ได้ครับ
ล็อตเนี้ยมีอะไรไปบ้างที่ไปอเมริกา
ชุดนี้จะมีม้ามีมีสิงโตมีไดโนเสาร์
โอ้ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์นี่ก็ที่เราก็หมาพุดเดิ้ลครับ
อีเพื่อน
<laughs> ตัวนี้อาจจะ
อันนี้มันทำจากอะไรอ่ะ ไอ้นี่มันหัวเทียน
อันนี้คือ นี่หัวเทียนมีร่วงอยู่อันหนึ่งพอดีหัวเทียนรถมอเตอร์ไซค์ครับถ้าใครที่บ้านมีมอเตอร์ไซค์ก็ค่อยๆสะสมได้ครับเอามาทำพุดเดิ้ล
ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่ได้มาจากเหล็กที่แบบไม่มีราคาจริงๆอ่ะ
คืออันนี้ถ้าพูดถ้าเป็นช่างทั่วไปก็คือเหล็กเส้นก่อสร้าง
ในเส้นก่อสร้าง
แล้วก็หาซื้อได้ทั่วไปอยู่ที่ว่าแบบอยากจะทำเป็นรูปร่างอะไรแล้วกันเผอิญช่างผมอยากทำเป็นรูปควายอันนี้เป็นควายป่าแอฟริกานะครับ
ควายป่าแอฟริกา ซึ่งขนาดน่าจะเท่าตัวจริงด้วย
สังเกตดูถ้าถ้าซูมข้างในข้างในมันจะมีแหวนนะเป็นเป็นทรงก่อนเพื่อเพื่อบังคับทรงก่อนแล้วค่อยเอาเหล็กเส้นมาทับเป็น
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
อ่ายังไม่
เฮ้ยตัวผู้
ใส่ไว้บางๆ <laughs> ไม่เน้นไม่ไม่เน้นไม่เน้น
มีด้วย นี่เคยขายบ้างป่ะ ตัวเนี้ย
คือถ้าควายนี่เอาจริงนะยังไม่ได้ขายคันนี้คือตัวแรกพยายามจะลองหาของที่แบบไม่ต้องไปดิ้นรนซื้อแบบสต็อกเยอะ
อืม
หมดก็วิ่งไปร้านวัสดุก่อสร้างแล้วก็ซื้อมาทำได้เลยื
อืม อ ม
นั้นงานพวกนี้ก็คืออย่างที่บอกถ้าใครมีฝีมือลองลองทำดูได้ครับแล้วจะท้อ
โอ้โห พี่น้องขอตบมือให้เลยทุกคน ป๊าด พี่น้องความเก่งของช่างไทยเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งแบบผลิตได้หลายสิ่งจากเศษเหล็กต่างๆเนาะ เขาบ่ได้ทิ่มเด้ทุกคน แต่ว่าเพิ่นเอามาผลิตเป็นการสร้าง อ่า เขาจะเอิ้นอันใดทุกคน สร้างหุ่นยนต์ สร้างอัน ทุกอย่างนั่นแหละทุกคนเนาะ อ่า อย่างเช่นก็เป็นอันไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆทุกคน แล้วก็มีตัวควาย แล้วก็ อ่า รูปหุ่นยนต์ต่างๆเนาะทุกคน จักสาว สาวแก้วสิเอิ้นชื่อจั่งใดทุกคน ให้ทุกคนเบิ่งในคลิปพร้อมๆกันหั้นแหละทุกคนเนาะ ป๊าด พี่น้องคือมาเก่งขนาดนี้ทุกคน สร้างชื่อเสียงไปไกลระดับโลกทุกคน ป๊าด แถมยังสร้างรายได้ให้กับตัวเองเป็นมหาศาลอีกด้วยทุกคน นี่แหละคนไทยทุกคน อะไรแบบมีสิ่งที่ผลิตหลายอย่างนะทุกคน บ่ว่าแต่อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่นโดรน รถถัง รถอิหยังทุกคน อันนี้ก็เป็นเช่นเดียวกันทุกคน ความสามารถของเขา ป๊าดเนาะ เพราะว่าหยังทุกคน เมืองไทยมันมีบ่อนผลิตเนาะทุกคนเนาะ มีบ่อนผลิต มีบ่อน อ่า ที่ว่าจำหน่ายสินค้าอิหยังต่างๆนะทุกคน อันนี้แหละทุกคน ความเก่งความสามารถของคนไทยเนาะทุกคนเนาะ เอาล่ะเนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้เนาะ พี่ๆ เอฟ ซี มีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถบอกสาวเกดแก้วได้เนาะทุกคน หรือว่าอยากให้สาวเกดแก้วนำเสนอคลิปวิดีโอหยังก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยววันนี้สาวเกดแก้วก็จะได้ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ทุกคน ขอบใจพี่ๆ เอฟ ซี ที่ติดตามและรับชมเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม